สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยมาแล้วครับ กับ mg GS หนึ่งจุดห้า ทรี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำที่ทุกคนถามหา มีมาไม่บ่อยกับราคานี้นะครับ ด่วนนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่บวกแวตนะครับ โอ้โหครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย รถสวยๆ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น เอส ยู วี ไซส์ body ค่อนข้างใหญ่นั่งสบายหรูหรามีระดับ ออปชั่นล้นๆ ตัวท็อปๆ เลยนะครับผม วันนี้ราคาเดินทางมาถึงตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะปลายปีราคาเทกระหน่ำแน่นอน ดังนั้นวันนี้สีดำ rare item สุดๆ รถสวยๆ ปีใหม่ๆ คุณภาพ นั่งกันไปเป็นครอบครัวเลยนะครับ เบาะหนังสวยๆ วันนี้ถ่ายคลิปเต็มๆ ให้เพื่อนๆได้ดูครับ real ๆเลย หลายคนบอกว่าถ่ายภาพนิ่งยังไม่ชัดเจน เอาเป็นว่ามาดูคลิปนี้แล้วคุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะจองหรือไม่นะครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ สวยแบบนี้ต้องรีบนะ ย้ำนะครับ เพราะที่นี่นะครับเขาเป็นศูนย์รถยนต์ครับเขามีรถมากมายทีเดียว การบริการการจัดส่งทุกอย่างนะครับ สื่อสารกันได้นะครับ การจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ โอ้โหครับ แต่ต้องรีบครับย้ำนะครับ จองผ่านร้านเท่านั้นปลอดภัยถูกต้องตามกฎหมายเอกสารครบพร้อมโอนจองขั้นต่ำ สามพัน บาทเท่านั้นเอง คุณได้คิวแรกในการนัดหมายสำหรับ mg GS สีดำคันนี้ครับ สวยจริงๆครับ ขับไปไหนก็ดูดีดูหล่อครับ งบประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่มีอีกแล้วครับ จากรถราคาแตะล้านวันนี้หายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาเลยครับเพื่อนๆ มาเลยครับคันนี้กล้องมองหลังมีให้ทุกอย่างครบครับ จี เอส ครบครับ ในวันที่เป็นป้ายแดงอาจตัดสินใจหน่อย แต่วันนี้พอเป็นมือสองโหทุกคนเนี่ยต้องแย่งนะครับผม เพราะว่าเป็นรถที่ถือว่าศูนย์บริการยังครบครันนะครับ เครื่องยังเดิมๆอยู่นะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ รถมันใหม่อยู่แล้วขับกันยาวๆครับ ใครพร้อมจองย้ำนะฮะ ใครพร้อมจองหรือใครพร้อมนัดหมายไปที่รามอินทราหรือใครสะดวกอยากทราบรายละเอียดโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า mg GS คันนี้ผมพนันเลยว่าอยู่ไม่เกิน สาม วันครับ รีบเลยนะครับผม